สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับช่องวัยรุ่นค้าไม้ Channel นะครับวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดู ตั๋งไม้มะค่านะผมขนาด 162 นะครับผมยาว 270 นะครับนี่ด้านหลังผมนะครับนี่ตัวนี้เป็นไม้แผ่นเดียวนะครับเพิ่งได้มา ลงที่ร้านเลยนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้กันด้วยนะครับผมไป มาดู ไม้นะผมไม้มะค่าแผ่นเดียวนะครับนี่ดูมุมกว้างนะครับเทียบกับตัวผมนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับลวดลาย นะผมตอนนี้อยู่ที่ร้านแล้วนะครับตัวนี้คือ ประวัติศาสตร์ของร้านเลยนะผมไม่มีตั๋งตัวใหญ่ เท่านี้มาก่อนนะผม162เซนติเมตรนะครับผม แล้วก็ความหนาประมาณ2นิ้วกว่าๆนะครับนี่ความหนาเกือบ3นิ้วนะผม2นิ้วครึ่ง ยาว2เมตร70 2เมตร70กว่าๆนะผมคร่าวๆนะครับผมนี่ เท่าตัวผมดูครับผมยืดตัว นี่ ใหญ่มากๆแล้วนี่ แล้วก็ ความพิเศษของเขาคือตัวนี้เป็นไม้ร้อยนะครับผมนี่ดูหน้าท็อปนะครับผม ลวดลายสวยงามนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยหาพบได้น้อยมากนะผมถามว่าน้อยน้อยมากๆนะครับแค่ไม้หน้าเมตร50นี่คือ ก็หายากแล้วนี่เมตร60กว่าแล้วยังไม้สภาพแบบนี้นะผมสภาพแบบยังกิ๊บกิ๊บอยู่เลยนะผมส่วนมากเนี่ยไม้ใหญ่เนี่ยจะหาไม้ร้อยเนี่ยหายากมากนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูลวดลายด้านหลังกัน นี่ครับผมนี่เอารถโฟล์คลิฟต์นะผม ดันไว้นะครับ เดี๋ยวไปดู มุมกว้างนะผมว่ารถโฟล์คลิฟต์นี่เล็กไปเลยนะครับเมื่อเทียบกับ ตั๋งตัวนี้นะครับ นี่ โฟล์คลิฟต์นี่เล็กไปเลยนะครับ นี่ครับส่วนด้านในนะผมที่ ด้านในนะครับที่เห็นกันนะครับผมนี่คือไม้ร้อยเหมือนกัน ด้านในนะครับนี่ ขออนุญาตนะผมเนี่ยมา ตัวผมยังตื่นเต้นอยู่เลยนะครับเนี่ยที่ได้นะผมเอาไว้ครอบครองนะครับผม เป็นบุญร้านนะผมแล้วก็เป็นบุญของครอบครัวผมด้วยนะครับที่ เคยครอบครองไม้แผ่นนี้นะครับเนี่ย162เซนติเมตรนะครับ สุดยอดจริงๆใหญ่มากๆนะครับ ความกว้าง 162 เซนติเมตร ยาว 270 นะครับผมนี่หนา 2 นิ้วครึ่ง ไม้มะค่าแผ่นเดียวนะผมทำเป็นตั๋งนะครับนี่ ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ผมเคยมีตั๋งมานะผม ตรงนี้เลย แล้วก็ไม้ถือว่าสุดยอดนะผมตำหนิคือการขนย้ายนิดหน่อยนะครับ ต้องบอกว่าต้องเชื่อนะผมเพราะว่า ผมที่จริงเขาส่งมาขายเนี่ยจริงๆผมก็แทบไม่เชื่อนะว่ามันจะมีจริงนะผมว่าจะเป็น160จริงนะครับที่ว่าเขาวัดผิดนะผมพอมาดูตัวจริงแล้วคือ มันมีอยู่จริงนะผมแล้วก็อยู่ต่อหน้าท่านผู้ชมแล้วอยู่ต่อหน้าผมเลยนะครับผมนี่คือไม้แผ่นนี้ครับยังตื่นเต้นไม่หายเลยนะครับ กับตัวนี้นี่ หาดูยากมากนะผมพบเจอได้ยากมาก ตั๋งตัวนี้นะผมสุดที่สุดแล้วนะครับ ที่สุดเลย ก็ ถ้าไม่สนใจนะผมที่ อยากเจอตัวจริงนะผมอยากเจอไม้แผ่นนี้ตัวจริงนะผมก็เชิญมาได้นะผมที่ร้านเฟอร์นิเจอร์หนองเสือปทุมธานีคลอง10นะครับผมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้กันด้วยนะครับเราจะมีไม้สวยๆแบบนี้นะผมไม้หายากแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ ก่อน จะจบคลิปนะผมก็ฝากผลงานนะผมตั๋งตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ไม้มะค่าตั๋งไม้มะค่า 2.70 เมตรนะผมยาว162 เซนติเมตรนะครับ ไว้ด้วยนะครับผมโอเคนี่ก็สวัสดีครับ